ผมก็ ตื่นเต้นมากเลยนะครับ เพราะว่า ไม่ได้มาร้องเพลงไม่ได้มาเจอทุกคนนานมาก นานมากๆนะครับ แล้วก็ ผมเองก็เพิ่งกลับมาจากการเที่ยว Songkran เช่นกันนะครับ ผมก็เปียกครับ แต่ไม่ได้เปียกเอ่อเขาเรียกว่าไม่ได้เปียกน้ำ Songkran นะครับ เปียกฝนครับผม ที่ที่ผมไปฝนตกครับ ก็เลยดีใจมากได้กลับมาอยู่ประเทศเราได้กลับมาอยู่บ้านเราได้กลับมาเห็น แดดร้อนนะครับแล้วได้ได้กลับมาเจอทุกคนครับ ขอบคุณมากที่มากันเยอะๆนะครับผม วันนี้ครับก็สวัสดีข้างบนด้วยนะครับผมขอให้ทุกคน enjoy กับวันนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ใช่ไหมครับ วันสุดท้ายของการที่เราจะได้พักก็ขอให้ทุกคนทำมันให้เต็มที่นะครับ อยากทำอะไรทำเลยครับผมแล้วก็ครับขอบคุณครับ แม่สุขสันต์วัน Songkran ครับผม มีดอกไม้ด้วย โอ๊ยโทษครับ เพลงต่อไปครับผมเพลงเมื่อกี้